อันนี้นั่งได้ใช่ไหมครับ อ่ะเอียงขึ้นอันนี้ อ๋อ ต้องแต่งตัวให้ได้ไงมันถึงจะได้ใช่ไหม อย่าง
พี่นายสนใจสักคันไหมครับ
ชอบสีขาว
อ๋อ มอไซค์เหรอ
ครับ
อ้าวดันโยชอบ
เอียงชอบมอเตอร์ไซค์สีอะไรครับ
หืม
จาเนียงชอบมอเตอร์ไซค์สีอะไร
สีเงินครับ
โอเคไหม
โอเคครับถ้า น้องเขาจะซ้อนท้ายด้วย
อย่าสั่นดีครับ ขี่มอเตอร์ไซค์อย่าสั่นเนี่ย
คุณผู้ชมครับสโมสรเมืองทองทั้งทีมนะฮะสตาฟโค้ชทีมงานของเราด้วยนะฮะก็ได้เดินทางไปที่ Impact Challenger Hall หนึ่ง นะครับซึ่งณช่วงนี้ที่ Impact Challenger Hall เนี่ยมีงาน Bangkok International Motor Show นะครับซึ่งแน่นอนการเดินทางไปเยี่ยมชมงาน Motor Show ในครั้งนี้เราจะไปกันที่บูธ Yamaha สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของสโมสรเมืองทองของเรานั่นเองแหละครับแหม่ต้องบอกว่าในบูธของ Yamaha เนี่ย ละลานตาไปด้วยรถรุ่นใหม่เยอะเลยล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดใครต้องการที่จะมาเยี่ยมชมบูธ Yamaha นะครับไคลแม็กซ์สำคัญนะอยู่ที่มี New Yamaha อาร์ เก้า นะครับแล้วก็ New Yamaha อาร์ สาม รวมไปถึงรถคลาสสิกนะฮะต้องบอกว่าใครที่อายุเกือบจะแตะสี่สิบเนี่ยมาเห็นรถวินเทจของทาง
อันนี้นั่งได้ใช่ไหมครับอ่ะเอียงขึ้นอันนี้
Yamaha ที่เป็นสไตล์ Sport Heritage New Yamaha อาร์
อ๋อ ต้องแต่งตัวให้ได้ไงมันถึงจะได้ใช่ไหม
เอส สี่ร้อย Final Edition เนี่ยหลงรักอย่างแน่นอนครับ
อ๋อ มันต้องแต่งอย่างนี้นะ
แอดมาเห็นแล้วยังละลายเลยนะครับเรานึกย้อนไปสมัยที่คุณพ่อเรายังเป็นวัยรุ่นนะฮะรุ่นสไตล์แบบนี้นี่แหละครับไปทำงานแล้วเราก็นั่งบนถังน้ำมันไปนะฮะพอได้กลับมาเจอรถแบบย้อนยุคเก่าๆอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ ได้นะ ไม่ใช่
เงินเก็บในกระเป๋านี้สั่นเลยนะครับ
กล้องอยู่นู่น
<laughs> ซึ่งรถคลาสสิกแบบนี้ก็เหมาะกับพี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะจะต้องแต่งตัวให้เข้ากับรถคลาสสิกสักนิดหนึ่งนะครับนี่ต้องแต่งตัวแนววินเทจแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้นะ จริงจังกันนะเนี่ยเหมาะเลยนะเนี่ย สวยอ่ะ
นี่
สวย
นี่รู้สึกจะสีสุดท้ายของลายการผลิตนะ
สวยมาก
อ๋อรถเหรอ
รถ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 
ค่าเท่าไหร่ครับ
อ๋อ สองแสนเก้าหมื่น
นี่อ่ะ
ไม่บอกสเปคเนี่ย
อ๋อ
เหมือนรถพ่อเราตอนเด็กๆอ่ะ แล้วเราต้องมานั่งตรงถังน้ำมันเนี่ย
พ่อผมไม่มีรถขับก่อนตอนเด็กไม่มีอะไรเลย ขอบคุณครับ
เอาดีๆ รุ่นนี้ของทาง Yamaha เนี่ยเหมาะกับพี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยมากๆเลยนะครับ
กล้องอยู่นู่น ไม่ได้นะ จริงจังกันนะเนี่ย
<laughs>
โอเค โอเค photo yes
Which camera?
yes
Yeah.
มา โอ้ย พอดีเลย รถเล็กไปเลยพอเป็นเกม
พอดีพี่คิว อันนี้สูงกว่าป่ะ
เอ้ยเฮียนีโอหมอเลย
โอ้พี่เหมาะดิ แต่ตังค์ไม่เหมาะเลยตังค์ไม่มีตังค์เลย
โคตรหมอเลย ผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะสองพันได้ป่ะ
ไม่น่า พันเท่าไหร่
โอ้นี่สี่แสนสี่แสนปลายเลยแหละ
ใช่ป่ะโอ้ ขาถึงว่ะ แต่กูเอาไม่อยู่หรอก พี่ยอดถ่ายผมยังพี่
ครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะครับ งาน Bangkok International Motor Show เนี่ยมีจนถึงวันที่ หก เมษายนกันเลยทีเดียวนะครับ แวะมาเยี่ยมชมบูธ Yamaha กันด้วยนะฮะ มีรถคอลเลกชันใหม่ๆเนี่ยมาโชว์ในงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยล่ะครับ สามารถสอบถามข้อมูลได้จากพี่ๆเซลล์พี่ๆทีมงานนะฮะ รวมไปถึงน้องๆพริตตี้ที่อยู่ในบูธ Yamaha เนี่ยน่ารักมากๆด้วยเช่นกันนะครับ
พี่นายสนใจสักคันไหมครับ
ชอบสีขาว
อ๋อ มอไซค์เหรอ
ครับ <laughs> เอาชอบสีเงิน
อ๋อโอเค อ้าวดันโยชอบ
<laughs>
ดันโยไม่ชอบมอไซค์สีขาวเหรอ
ชอบครับชอบ
สวยครับสวย หมายถึงมอไซค์นะ
ว่าใจว่าใจอ่ะ
เออ
<laughs>
แม่ นี่ต้องถามต้องถามอาจารย์เนี่ย
ต้องถามอาจารย์เนียง เอียงชอบมอเตอร์ไซค์สีอะไรครับ
หืม
อาจารย์เนียงชอบมอเตอร์ไซค์สีอะไร
สีเงินครับ
โอ๊ตล่ะ
สีดำเอาสีด
เอาชอบสีด
ใจตรงกันกับพี่นายเลยวะ
ำรถมันสีดำ พี่อยากได้แบบไซส์ใหญ่ๆรถ
อ่ะใครว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมนะฮะ แวะมาที่บูธ Yamaha ที่ Impact Challenger Hall หนึ่ง เมืองทองธานีกับงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบห้า กันด้วยนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห เลยกลายเป็นคันเล็กเลยเว้ยพอเป็นตองเว้ย มันก็ต้องคนตัวสูงอะเนาะ อืม บ้าจะขึ้นยังไง เป็นไงโอเคไหม
หืม
โอเคไหม
โอเคครับถ้า น้องเขาจะซ้อนท้ายด้วย
<laughs> โอ้ย อย่าสั่นดีครับ ขี่มอไซค์อย่าสั่นเนี่ย
ก็สามารถมาที่งานมอเตอร์โชว์ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ หก เมษายนนี้ค่ะ
ครับ ในบูธยามาฮ่ามีรถ
อืม ก็จะมีรถเปิดตัวใหม่นะคะ ก็ถ้าเป็นหนูจะแนะนำตอนนี้ก็จะเป็นตัว Max นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว R R Series ค่ะ
ครับผม
มาเยอะๆนะคะ
ครับ
เอ้ยแนะแนะนำไอจีหน่อยได้ไหมครับ ฝากไปเลยครับ
ไอ จี ผ้าไหมซิลค่ะ P A M H A I S I L K
เออ อันนี้ส่งให้ผมคนเดียวนะครับ อันนี้ไลน์
มาฮ่า
ยามาฮ่าค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ หก เมษายนมากันนะ